มาเลยเพื่อน เอวไปถึงไหนแล้ว เอวขอดยังเอวขอดยังไป ถ้าไม่ ทานเยอะต้องยกออก เอววันนี้มี เพื่อนคนหนึ่งเขาอยากเป็นรูปแบบนี้รูป S เขาก็เลยถามมาบอกว่า พี่ Vivi แต่ถ้าอยากให้เอว24ทำอย่างไรวะซาน เอว24เลยคะ เยอะ หอยตีไทยเลย อันนี้ก็อยากได้เหมือนกัน ทานเยอะ ทานเยอะมีแต่ทำอาหารทานเยอะเอวเหรอคะเอวเหรอ วันนี้เอวโดยตรงไปเลย ตามใจบิดเข้าไปโลดบิด บิดให้มันหลุดโลก บิดแล้วเกรงเอาไว้สัก10หรือ5นาทีนะคะ ถ้าใครมีเวลานะคะ บิดนะคะ แล้วก็กลับด้านนะคะ ถ้าหมุน กลับด้านนะคะ นี่เฉพาะเอว อันนี้เฉพาะเอวกลับด้านนะคะ ถ้ารู้สึกว่าปวดตรงเอวไม่ต้อง กลัวนะคะ หมุนบิดไปเลย บิดซ้ายบิดขวาสลับกันสลับกัน 5 นาที อุ้ยวันนี้ฝนหยุด เมื่อวานฝนตก นะคะ สลับกันซ้ายขวาซ้ายขวา มันก็จะได้เอวนี่นะคะ ถ้าใครอยากเอวขอดนะคะ เอวขอด เอวขอด ต้องบิดบิดแรงๆ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ใช่ไหม เอว เอวแล้วมีอะไรอีกถามมาเลยค่ะ อ๋อ ผมว่าถ้า ปวดขาเพราะว่า ปวดขาก็คลิกเข้าไปดูมีคลิป เยอะแยะที่ Vivi ทำคลิปเพราะว่าเป็นคนชอบออกกำลังกายไงคะ ไปดูเลย แต่วันนี้เอวให้ อีกคนละ บางคนเนี่ยนั่ง ต้องให้สันหลังตรงแบบนี้นะคะ ตรง บางคนว่าปวดหลังปวดเอวตรง ตรงแบบนี้ หมุนก่อนหมุน หมุนแล้วยกขึ้นอย่างนี้นะคะ อันนี้ได้แขนแล้วก็ด้านหลังแผ่นหลังนะคะ แผ่นหลัง ได้แผ่นหลังตรง ทุบหลัง ได้แผ่นหลังเห็นแล้วใช่ไหมคะ ไม่ปวดหลัง แล้วก็เวลานั่งทานข้าวก็ จะตรงแบบนี้นะคะ Vivi ฝึก นั่งเป็นจน ตอนนี้จนเกษียณแล้วก็ยังนั่งเวลาทานข้าวเราถึงไม่เสียบุคลิกภาพใช่ไหมคะ นั่งตรงนะคะ นั่งตรง แล้วก็ มันก็ได้เพราะว่าบางคนจะทำให้ เส้นนี่เส้นกระดูกยกบ่อยๆแขนด้วย เส้นกระดูกของเรา จะไม่งอ เพราะว่าถ้ากระดูกมันทรุดแล้วมันด้านหลังมันจะงอ ทำให้เดินหลังค่อมใช่ไหมคะ นั่นแหละนะคะ เวลานั่งนี่เขาบอกว่า เหมือนนั่งโยคะนะคะ เพราะว่า Vivi ก็เรียนโยคะมาเหมือนกัน ผ่านมาหมดเรียนนวดเรียนโยคะ โยคะนี่นั่งฝึกสมาธิ โยคะนี่จะเงียบๆแล้วทำให้เราใจดี นะคะ ตั้งแต่มาเป็น YouTube นี่แหละใจบ่ดี <laughs> ใครจะมาด่า Vivi นะ <laughs> สายฟ้านี่ด่าละบาปเด้ <laughs> นะคะ ไปเลย เอาเมื่อกี้ได้เอวแล้วใช่ไหม เอาท้องมัน รีดออกไปท้อง ก็มีแค่นี้ค่ะ ส่วนที่จำเป็นร่างกาย ก็จำเป็นทุกส่วนหมดแหละ แต่ส่วนมาก สาวๆนี่ อยากเอา หน้าท้องแบนใช่ไหมคะ ยกขึ้นไปเลย เอามือ กอดหน้าอกยกขึ้นไป เป็นตัววี เกร็งเอาไว้ เกร็งเอาไว้ สัก แล้วก็ถ้ารู้สึกเหนื่อยก็วางลง อันนี้หน้าท้องโดยตรงนะจ๊ะ ยกขึ้นไปตัววียกขึ้น ปวดท้องมาก ถ้าปวดแปลว่าไขมันช่องท้อง ต้องออก นะคะ ทำเป็นสักคนไหนได้สัก10 ยกอย่างนี้10 ครั้งยิ่งดี อึบ เกร็งเอาไว้เลยค่ะ ดึงอย่างนี้ก็ได้ถ้าใคร จะลมดึงเอาเกร็งเอาไว้อย่างนี้นะคะ นี่จะได้ นะคะ ก้มลงไปแล้วก็รีดก็ได้บางคนนั่งอยู่บนที่นอนอยากรีดแขนรีดขานะคะ ถ้าวันไหนมีแต่ทานอย่างเดียวแล้วไม่เอาออกรู้สึกว่า มันอึดอัดใน ทุกส่วน <laughs> Vivi ไม่ชอบอึดอัด <laughs> บอก มีคนบอกว่าอายุขนาดนี้ อย่ามามูลี่นะ <laughs> อายุขนาดนี้ ความสุขอายุขนาดนี้ดูแลสุขภาพ ยิ่งเปิดใส่เสียงพิณเสียงแคน สุขภาพดีต้องทำนะคะดูเหงื่อกำลังเริ่มทะลักแล้วเหงื่อ เริ่มทะลักแล้ว วิ่งนะ ซ้ายขวาซ้ายวิ่งกดทุ่มน้ำหนักลงไป นะคะ กระดูกตรงสันหลังนี่ ทุบหน้าท้องทุบไป รีดหน้าท้องนะคะ บิดให้มัน ให้เป็นตัว ใครอยาก หุ่นเป็นตัวเอสก็ลองไปทำดูนะคะ เพื่อนๆร้อนแล้ว ร้อนมากแล้วไปทำดูนะคะวันนี้ได้เอวได้สันหลัง ไปทำดูนะเพื่อน ถ้าอยากสุขภาพดีไม่ถ้าเราทานแล้วมัน บางทีจ้องสุขภาพตาก็ต้อง ก็อย่าจ้องเราก็หาเวลาพักผ่อนของเราไม่อยากจ้องโทรตาโทรศัพท์นะตาเสีย สังเกตทุกคนใส่แว่นตาหมด เวลาอะไรนั้น